สวัสดีค่ะพ่อผู้ใหญ่
แม่สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คุณแม่ด้วยนะครับ
พ่อพ่อ
ชิงจังเลยวันนี้ชิงจังเลย
พ่อผู้ใหญ่รูปหล่อ
โอ้โหขอบคุณครับ
เอาเขาเรียกว่าอะไร
น้องพายบีบแต่
พ่อผู้ใหญ่ป้ายแดงเนาะ หนุ่มใหญ่ไฟแรง แดงตลอด ไปะเราก็กินอิ่มแล้วนะคะก็ไปช่วยกันนะคะ ช่วยกันทางด้านหน้านะคะรอด้วยรอด้วย ฮะ มากินข้าวแม่มีลวกผักลวกดอกแค
โอ้ไม่ตักฝั่ง
ค่ะเสร็จแล้ว รอด้วยรอด้วย
บอกว่าไป
โอ้โห ดอกไม้ทำไมสวยจัง
ไปปูนั่นก่อน
ฮะ
ปูไอ้สีดำ
ปูสีดำก่อนเหรอ
เออปูสีดำแล้วก็เอาหินโกย
ได้เลยได้เลย พอดีขึ้นไปกินยาเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ขึ้นไปกินยามา เดี๋ยวค่อยไปลุยกันเลยค่ะ กินข้าวกินยาเรียบร้อยแล้ว พร้อมลุย
อันนี้นะเอาไว้ทีหลัง
อืม ไป
อันนี้เอาไว้ทีหลังต้องไปขนอิฐก่อน
ฮะ
ต้องไปขนอิฐก่อนค่อยๆโรยหินทีหลัง
อ๋อไปคนอิฐมามาวางนี่บ่
ฮะ
คนอิฐมาวางนี่บ่
ถูก
งั้นก็ไป
เอาปูนั้นปูนั้นปูนี้ก่อน
ปูไหม อันนี้ปูไหม
ปู
เออ
ปูแล้วไปขนอิฐหินน่ะทีหลัง
อ่ะปูก่อนปูก่อน ไหนอะ ไหนอะมันคลี่ตรงไหนคลี่ล่ะคลี่อะ
เกือบเนาะ เกือบจะได้เสีย มักกะปัง
เดี๋ยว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 คลี่คลี่คลี่
แล้วไปดึงสองเออเราก็ปล่อยตามนั่นน่ะว่าจะดึง
มันต้องตัดเนาะ อ่ะดึงไปก่อนดึงไปก่อนดึงให้สุดนู้นเลยไปภาษาดึงไป
นับถอยหลัง เนรมิตทางเดิน
อ่ะเอาแค่ไหนเอาแค่ไหน
นี่นะเมื่อกี้
กันไกรอยู่นั่นไงอยู่ในนั้นน่ะตรงที่เราเย็บน่ะ โอ้เสือเตรียมพร้อมเลย
ตอนป้าให้ซื้อป้าก็บอกจะปีหน้านะไม่ได้บอกปีนี้
อ๋อ ชิดไหมแอนเอาชิดต้นไม้บอก
เอาตรงกลางเลยดีกว่า
ไม่ชิดมากก็ได้ค่ะ
โอเคไม่ชิดมาก
เออ
เออตรงกลาง
เอาตรงกลางทางเดิน
เพราะว่ามันเออเพราะว่ามันได้แผ่นเดียวไง
เอากลางกลางบอก มันได้เพียงเดียวใช่ไหม
เออแผ่นนี้มันก็ไม่ถึง
เออเออ
ได้แผ่นเดียว
โอเค
ตอนที่ขีดเส้นยายชี้ขีดเดียว
แม่ไผ่ผู้นี่ เราต้องหาอะไรมาทับก่อนนี่ไง
อันนั้นน่ะ ตัวตัวยืดมาล่ะ
นี่ไง
ฮะ
ตัวยืด
อ๋อนี่ไงตัวยึดนี่ตัวยึดดาด้าตัวยึด
นี่เหรอ เดี๋ยวอันไปยืดฝั่งนู้นก่อน
เออเอาไปให้มันถึงนั่นเลยไปให้มันถึง
ไปยึดฝั่งนู้นก่อนจะได้
ไม่ตอนแรกแอนนึกว่าทำตรงนู้นไอ้แอนนึกว่าทำแค่หน้าห้องน้ำ
ไปเอาอิฐอยู่ไสปุ นี่เด้นี่
พระเอกใหญ่ก็มายืนแอบดูข้างหลังนะ
ตอกก็ตอกไปเลย
<laughs> โอ้สวยมากเลยลมพัด
ผู้คุมงานเขาก็ยืนเบิ่งแล้ว
อ๋อ
กระดาษมา
อันนี้อันนี้คือผู้คุมงาน
ครับ
เราว่าเราสิคุมงานเนอะกูเอ้ย
เออ
เราว่าเราสิคุมงาน
อ่า
เออให้คนคุมงาน
จะหาเอากล้องอยู่มาเซอร์เวย์ให้อยู่นี่
อืม
ยานมันโคตร
เสือ
อ๋อ
ทำงานหนักมาหลายวันแล้วก็คุมงานบ้างเถอะ
ส่องกล้องอยู่สเวย์อยู่ว่าเดี๋ยวมันไม่ตรง เดี๋ยวมันโค้ง
โอ้มันโค้งอุ้ย ดาด้าใส่ยีน
<laughs> อุ้ย
โอ้ย
เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว ดู เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ โอ้โห เอฟ ซี คู่หูเราเขาใส่ยีนเขาไม่ยอมแพ้เราดู
เอา ไม่ยอมแพ้เธอนะเธอใส่ยีนเราก็ใส่ยีน
ดู โอ้โห ดู
โอ้ยวัยรุ่นนี่บ่ธรรมดาวะ
อุ้ยใส่เสื้อยีนอีกอุ้ยดีนะวันนี้เราไม่ใส่เสื้อยีนไม่งั้น
วัยรุ่นขาบาน
โอ้ยวัยรุ่นอีกแล้วพี่น้อง
วัยรุ่นวัยรุ่น
บ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ
นะฮะ
ไม่ธรรมดานะ
กำลังจะตกแต่งสวน
YouTube สายลุงเนี่ย ไม่ขาดก็เกิน
เออ
ไม่ขาดก็เกิน
<laughs>
จักจักเจ้าของอยู่เนาะ
เออ
บ่ขาดก็เกินว่าซั่น
อ้าวปุ๊บล็อกอยู่ตรงไหน
ผม
ไปไป
บล็อกอยู่ตรงไหน
สมัยแต่เป็นสาวสมัยมันบอก
ฮะ
ผมผมก็สมัยเป็นสาวสมัย
อ๋อถอดออกมาเลย
แม่ไหนลุง
งั้นเอานี้ไปใส่บ่
<laughs> ให้ลูกเสือคือว่าวถือฉันเนาะ
รุ่น รุ่นขาบานสมัยนั้นเนาะ
นี่บ่
แม่น
นี่นะ ไปดาด้าไป
อ๋อชอบคันไหนก็เอาเลยบ่
ขนบล็อก ขน
นะมีอยู่หนึ่งคัน สองคันสามคันนะคะ เอฟ ซี รถบรรทุกของเรานะคะ
เออ
ไปไป
ไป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 เราเราต้องถือกล้องไปด้วยนะ
อืม มา มุมสวยๆนะ
อ้าว
แบบนี้ก่อนเนาะ
เออแบบนี้ก่อนแล้วอันนู้นน่ะหัวมันไว้ก่อน
ระวังมัน แม่งอดหนีบมันระวังแม่งอดตอดนะ
เราจะไหวไหม
พอละ
เราจะไหวไหม
โอ้โหมันไม่ใช่ธรรมดาดาด้า
ใครบอก ใครบอกว่ามันธรรมดา
อ่ะดาด้าถือกล้องมา
เอากล้องนี้ไป
สู้
เออ
ทางนี้ก็เก่งนะ
ทางนี้ก็ขน
ไป
วันนี้เล่นของหนักๆเหรอ โอ้มาแล้วปุ๊
โอ้โหสุดยอดเลย รวดเร็วทันใจสวนี่ก็
รักอยู่หันละมายก
สวนี่ก็ทำงานคล่องแคล่วว่องไวนะ
โอเคว่องไวใช่ไหม
เออ แป๊บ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 
งั้นไม่ต้องทำเราอยู่นั่นแหละเราทำเอง
นะ
เขาบอกเราทำงานคล่องแคล่ว
โอ้โห นักร้องกับมีบาทนี่
วันนี้เรามีหัวหน้ามาคุมฮะส่งกล้องไปหน่อย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อุ้ย อุ้ยผู้หน้าเรา
มานี่มานี่มานี่
เห็นกล้องแล้วย่างนี้เหรอคุณ
มานี่ย่างหนีว่ะ
เอารีบๆทำงานให้เสร็จนะ
โอ้โห
ย่างหนีว่ะ ย่างหนีคอยบ่
เราเห็นกล้องหลายแล้วตื่น
ตั้งใจทำงานกันนะห้ามให้เสร็จนะวันนี้
อี นี่ฮะคนคุมงานฮะนี่ นี่นี่คนคุมงานนะทุกคน
เขาเรียก เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่ป้าไม่อยู่ฮะนี่คนลุงส่งลุงเสือมาแทนนะ
ไม่ไม่ท่านประธานหรือเปล่าท่านประธานหรือเปล่า
อุ้ยว่าซั่น
เห็นไหม
ฮะ
ละเราสิเป็นพ่อแม่นแล้วว่าเราสิ
อ๋อโฟร์แมน
เออเราสิเร่งความตรง
ไป
ไป
หัวหน้าข่อยบ่ได้มาข่อยเลยนั่งเบิ่งซะก่อน
ไปอีกไปอีก
อ๋อหัวหน้าท่านได้มาโอ้
อาบน้ำอยู่
โหชาวบ้านนะคะสรศรีก็ ประดับผ้านะคะศาลาหอพระอย่างสวยงามเลยนะคะ ต้องยกให้แม่บ้านสรศรีนะคะเรื่องมัดผ้านะคะ เราก็ มาขนตรงนี้นะคะ เอฟ ซี มาขนตรงนี้นะคะเราก็ เอฟ ซี ก็อย่าลืมเด้อกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสวทุกคนนะคะ ฮะ คิดว่าขอลืม ไหวไหม
ไปไปไป
งั้นเราก็เป็นมือกล้อง
มือกล้องมามือกล้อง
มาเลยมาเลย
ไปไป แล้วเจ้าไปใส่บูทมา
นี่แหละเราอยู่ กองถ่ายนะคะอีกที
เอาอยู่กองถ่ายแล้วเนี่ย กองถ่ายทำ
โอ้โหเอานางแบบของเราโอ้โห
เฮ้ยหมุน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  หมุน
เขาเรียกว่านางแบบ <laughs> ก็ต้องเดินดูก่อนว่ามันเดินได้ไหม เออ นางแบบของเรามีทุกรุ่นนะ เอฟ ซี มีตั้งแต่รุ่นเล็กถึงรุ่นใหญ่นะ ชอบไซส์ไหนนะคะก็กดหนึ่งได้เลยนะคะ ก็นี่นะคะ เอฟ ซี ทางเดินนะคะก็จะมี ริมริมถนนนะคะริมทางเดินก็จะมีดอกไม้นะคะ ประดับด้วย อะไรนะหลากสีนะคะสวยงามมากเลยนะคะ อ้าวมีข่าวดีมาบอกอีกแล้ว
เอาข่าวดีมาบอกอีกแล้วข่าวดีอะไรยายสมอน
เฮ้ย
ฮะ
ไหน
ของใครของใคร เอา
โอ้คิดว่าข่าวดีทุกคน
สำหรับที่นี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี เตรียมตกแต่งนะคะสวนคอสมอสนะคะสวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะโอ้โหสวยงามมากเลยนะคะบรรยากาศนะคะ ที่ลานองค์ปู่นะคะโอ้ลมพัดเย็นๆนะคะสิ นี่ลมพัดเย็นๆนะคะโอ้โห สวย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  สวยมากๆสวยมากๆค่ะ